สร้างบ่ได้เสียบซี่องค์มังกรแน่น้อยพ่อได้แบบเมื่อเฮือนเนี่ยแล้ววะ <laughs> เอามาก่อนน้ำกันพี่น้องครับเออเอาบุญน้ำกันมาเดี๋ยว ขนยังมาตีเอื้อย เออขนเสือนี่แหละจะว่าขนแนวอื่นเหรอ แม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นมาเดี๋ยวนี้ข้าสาธุลือกาสิยอมือน้องคุณครูองค์อ่านสาธุลือกาสิยอมือน้องคุณครูองค์อ่านคุณอาจารย์ข้าสิยกใส่เก้าเสมอไว้วันเสียนคุณพระพุทธสยกขึ้นใส่หัวคุณพระธรรมสยกขึ้นใส่เก้าคุณสังฆราชเจ้าปัญญาไว้ที่สูงแม่นจังได้เหมาจุงกันยะปัญญาไว้ไหลเลื่อมนี่ได้เมียให้สมองเล่นกินสิ่งอากาลำคุณนางน้ำเราอยู่แดนไกลคุณนางน้ำกันเอาอยู่แดนไกลให้มาไก่ก็ลำในคำขึ้นวัน ดีทั้งต้นกับทั้งไปพร้อมทำนี่ได้เมียให้มานำใส่แก่ขัดแก่มองวันข้าไตลุงป้าโลกลงเมืองคนไตลุงป้ากันโลกลงเมืองคนให้มาโดนทางเสียงกันยามีกากันทางลำนั้นในกันเอาลุงป้านี่ได้เมียระยะไขกีนากันเสียทานแก่ภัยขอให้ได้ไหลเลื่อนปันลมขอให้ได้กันไหลเลื่อนปันลมให้ทุ่มทุ่มดังคือดังกินนารีปอดก่อนลำไก่ไหลมาล้นเลื่อน เดือแม่ละเมิดมึงสอดแจงยามีหมองบอนข้าลุนเลียป้าบ่มาอานังปังกอนลุนเลียป้าบ่มาอานังปังกอนให้อ่อนละซ้อนทางเสียงข้าเหลืองลำดีพอย่อมือน้อมพนมก่อนเลี้ยวมามือน้อมพนมก่อนเลี้ยวมาคนจะไต่ท้องฟ้าข้าลือขาตัวแดนตัวแดนข้าลือขาตัวแดน ขึ้นสู่ห้านขึ้นสู่บนเวทีสิบนิ้วกราบข้าระวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมืองแม่นางน้อยธรณีผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้เลี้ยวตัวสองล่องลงมากราบนมัสการทางด้านพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขเป็นประธานไฟสงฆ์ต่อจากนั้นแม่นทางด้านท่านผู้นำชุมชนท่านผู้นำหมู่บ้านพ่อบ้านประธานเมืองและที่ขาดไปเมื่อใดคือพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแค้นแฟนๆหมอลำพี่น้องทางบ้านสุขสมบูรณ์พี่น้องทางตำบลกุดปะไทยอำเภอเดชอุดมอุบลราชธานีนะครับ กับผู้มาเอาบุญน้ำกันผู้มาถือโอกาสมาร่วมความเป็นสามัคคี สามัคคีคือพลังเฮ็ดบุญประจำปีพี่น้องบ้านเฮานะครับมาเมื่อนี้ผมปากจักรพันธ์ผลลัดดาวันกับขออนุญาตพาพี่น้องมวลพี่น้องซื่นทางด้านผลงานการแสดงกับทางรูปแบบหมอลำซิ่งช่วงกลางบิน จักหน่อยครับเพิ่นมาสิบห้าไปแห่พระเวทบ่ นี่แห้งแห่บ่เนาะพระเวทก็ได้ เอาพอหอมปากของพ่อกับโยกแรกแทกหมาเนาะหาทั้งไวยหาทั้งจอดสักวันนักดนตรีเปลี่ยนกันเกินกันลงไหลอ้อย่อคู่ให้มันเลี้ยวมันทัวจังสี่ผ้าพี่ผ้าน้องก้าวหน้าห้าง ครับผม โอ้ยผมมากินเหล้าตัวเมีย